สวัสดีค่ะ ที่เห็นเนี่ยเป็นใบเตยที่เราจะเตรียมมาพับกุหลาบใบเตยค่ะ ก็เจอคุณแต้วอีกรอบนึงในช่องสุขสไตล์คุณแต้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมพับใบเตย เพื่อที่จะเอามาใช้ดับกลิ่นไว้ในรถแล้วก็ในห้องนอนของเราเป็นดอกกุหลาบใบเตยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็อันดับแรกนี่ก็คือให้หันด้านหลังที่เป็นด้านเหลี่ยมนะคะ มาหาเราแล้วเราวัดสักหนึ่งคืบนะคะ แล้วเราก็พับด้านขวาลงมานะคะ เห็นไหมคะ พับด้านขวาลงมา เสร็จแล้วในด้านซ้ายที่มือซ้ายเราหยิบนี้เราก็พับกึ่งหนึ่ง พาหาด้านขวา แล้วก็ทบจากด้านบนลงมา ให้มันมาชนกันเป็นรูปเหมือนเป็นมุมฉากเลย เสร็จแล้วเราก็หมุนด้านซ้ายมาสักสามรอบนะคะ สอง สามนะคะ อ่า โอเค ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาสังเกตตรงปลายใบ เราก็จะเห็นว่าเป็นใบนะคะ เราก็ดึงตัวที่ติดก้านหมุนเมื่อกี้กลับด้านไปก็บิดไป เสร็จแล้วเราก็จะด้านซ้ายมือที่เป็นตัวเกสรนั้นเราก็หมุนตามนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็คือบิดหงายลงไป แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ จนใบเตยของเราเหลือประมาณคืบหนึ่งนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะค่ะ การหมุนแล้วก็การบิดของเราจะทำให้ใบเตยของเราก็จะมาเปลี่ยนรูปร่างเป็นดอกกุหลาบใบเตยใช่ไหมคะ ตอนนี้มองเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ มันเป็นวิธีที่เราเอาใบเตยที่เราปลูกไว้ในบ้านนี่แหละค่ะ เป็นใบเตยที่อยู่ในบ้านแล้วเราเอามาปรับเปลี่ยนรูปร่างให้มันดูสวยงาม เพื่อที่จะมาใช้ประดับบ้านและที่สำคัญคือดับกลิ่นกลิ่นหอมมากเลยนะคะ อยากให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยลองทำแล้วก็เอามาประดับตกแต่งในห้องนอนในรถยนต์ แทนที่เราจะวางเป็นก้านใบเตยเฉยๆนะคะ ตอนนี้เราก็พับเรื่อยๆนะคะ เราสังเกตว่าเมื่อเหลือสักประมาณสักคืบหนึ่ง เราก็จะเก็บใบเตยโดยเราจะหันด้านล่างกลับมาแล้วเราก็พันใบเตยที่ตามขอบคือตามตามรอยด้านล่างเพื่อที่เราจะเป็นการเก็บของใบเตยนะคะ เสร็จแล้วตรงก้านนั้นเราฉีกให้เป็นช่องนิดนึง เพื่อเรียนเพื่อเราจะเอาปลายใบเตยที่เหลือนั้นแทรกเข้าไปแล้วเราจะใช้เป็นเหมือนเป็นกลีบใบเลี้ยงของดอกใบเตยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ อ่า จิกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ ก็เป็นงานฝีมือเล็กๆที่แบบเราสามารถทำได้เป็นงานอดิเรกยามว่างที่เราทำ ก็เอาใบเตยในบ้านเรานี่แหละค่ะ มาทำแล้วก็เอามาประดับดับกลิ่นในบ้านและในรถนั่นเอง ค่ะ เป็นไงคะ ก็พอดูได้นะคะ ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดให้กำลังใจและกด subscribe ในช่องคุณแต้วนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจเรานะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ